สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่ใช้สำหรับแนะนำนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชัน ของตัว YouTube Studio นะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ ช่วยในการ ดูยอดวิวนะครับหรือสรุปผลนะครับต่อวัน นะครับ หรือเราจะดูรายได้ของ YouTube นั่นเองนะครับ ตัวที่จะใช้นะครับก็คือตัวที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับที่ คือตัวนี้นะครับเป็น YouTube Studio นะครับ <coughs> ให้เราไปโหลดนะครับที่ Play Store นะครับ หรือถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็น App Store นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับที่ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่านะครับแล้วพิมพ์คำว่า YouTube นะครับ พิมพ์ YouTube ขึ้นมานะครับเราก็สามารถค้นหาได้เลย นะครับค้นหาได้เลยนะครับ <coughs> นะครับโปรแกรมจะเขียนว่า YouTube Studio นะครับเราก็เข้าไปติดตั้งนะครับได้เลย นะครับเราก็ไปติดตั้งได้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปอยู่ในรูปนี้นะครับในรูปของฟันเฟืองตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เลย นะครับในเรื่องของ สรุปผลหรือรายได้ นะครับหรือยอดวิวต่างๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ หลังจากเข้าไปดูนะครับเราก็จะเห็นว่า เขาจะสรุปผลมาให้นะครับสรุปผลมาให้ นี่ก็จะเป็นช่องของเรานะครับช่องของเราก็จะมีสมาชิกจำนวนเท่าไหร่ นะครับ สมาชิกเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญนะครับเป็นตัวที่สำคัญทำยังไงที่จะให้เขาเนี่ย มาติดตามเราเยอะเพื่อได้เห็นได้รู้นะครับ ได้รู้ ในเกี่ยวกับวิดีโอที่เราทำนะครับ ช่องแรกนะครับช่องแรกก็จะเป็นในตัวของการสรุปผลนะครับ การสรุปผล นะครับเวลาในการชมนะครับหรือจำนวนคนดู นะครับหรือการเปลี่ยนแปลงจำนวนของ สมาชิกนะครับ แล้วก็รายได้นะครับความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับรายได้ นะครับก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมว่า ตัวไหนนะครับที่เขาเนี่ย เอาวิดีโอเราเนี่ยไปเผยแพร่ นะครับหรือเราเผยแพร่วิดีโอล่าสุด นะครับแล้ว จำนวนการดูมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เวลานะครับเวลาในการชมนะครับ ในเวลาในการชมนี่เขาสรุปมานะครับ แล้วก็จำนวนคนดูนะครับ อันนี้เขาจะสรุปมานะครับ อาจจะล่าช้าประมาณ 2 วันนะครับ จะล่าช้าประมาณ 2 วัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปดูได้ รายได้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้รายได้ นะครับเข้ามาดูนะครับ รายได้นะครับของเราเนี่ยเขาจะสรุปมา อันนี้จะล่าช้าประมาณวันถึง 2 วันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ ตั้งแต่ 16 นะครับ16 ตุลาถึง 12 พฤศจิกายนนะครับยอดของเราเนี่ยอยู่ในช่วงไหนนะครับ110 เหรียญนะครับ110 เหรียญนะครับ ก็คูณ 33 เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น US ดอลลาร์นะครับ นะครับ หรือเราก็มาดู ตามเดือนนะครับ ตามเดือนได้ นะครับ อย่างเช่นเดือนนี้เดือนพฤศจิกาเราได้ไปที่เท่าไหร่แล้ว 62 เหรียญแล้วนะครับ โอเคนะครับ การค้นพบวิดีโอของเรานะครับ ค้นพบในทางไหนอ่ะนะครับ ในทางวิดีโอที่แนะนำนะครับในการแนะนำวิดีโอนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ อย่างอื่นก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มันไม่ได้สำคัญเลย นะครับ เราก็มาดูตัวไปก็เป็นวิดีโอของเรานะครับ เราก็จะเห็นว่ายอดวิวของแต่ละตัวเป็นยังไงแต่ละเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เป็นคอมเมนต์ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ YouTube Studio นะครับ โอเคนะ